อิบรออาดามุเซงครับโอ้โหมาตะกูแล้วเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วต้องเคลียร์โอ้โหแล้วเคลียร์เต็มใบด้วยครับโอ้โหแต่ว่ากรรมการอุ้ยมาเหลืองมาไวเหลือเกินครับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะก็มาแล้วครับสมนึกแก้วบอลแทงมาสวยครับแล้วดูนี้ต้องไปรอครับเข้าฮอสได้ไหมเปิดมาแล้วลูกนี้เป็นปิยาจากจริงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยมาจนได้ครับปิยาดานโต โอ้โห ปิยาครับแม่ตามคำขอจริงๆครับ เออวันนี้ มาแล้วครับนารายูไนเต็ด ประตูแรกของการนำโลกทำได้ครับ โก โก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  สโมสรนรายูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขสิบ อาลาตูเฟีย เซเด เบีย ดัลโต ไอสุชาติเพื่อนขอแล้วเปิดมาเล่นเร็วพี่บ่าวครับขอเน้นเน้นลูกนี้มาแล้วลูกนี้เกี่ยวเกี่ยวกันโอ้โหไม่เหลือครับเรียบร้อยจนได้ครับไปโก โอ้โห เรามาดูลูกนี้ครับนาทีที่ห้า บางนาราทามครับติดเครื่องแล้ว โก โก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 ราโต วาบู นรายูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้า ไวโรสแกเตอร์ โอ้โห ไฟโรสครับกลับมาแล้วก็พายเรืออีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยวันนี้นี่ออกล่า เดอะล็อบเตอร์สักครู่นะครับเป็นว่าปียาครับจะเวลาแรกครับ เรามาดูกันครับนารายณ์เดชไม่ทันนะครับกรรมการต่อนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับถ้าได้ มาดูกันครับไหลมาที่ไปโรสครับแล้วเปิดมาลูกนี้อาแล้วครับหลอกมาลูกนี้อันโนนโอ้โห จริงได้มันเหลือเกินครับลูกนี้ครับอานนท์ครับโอ้โห โก โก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 ลาโซ สโมสรนรายูไนเต็ดได้ประตูนำสามประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดอานนท์สันฟอ จากที่เริ่ม battle กันมาอานนท์ปั่นโค้งโค้งมาแล้วนี่แปรไปแล้วก็เรียบร้อยครับมาเบาๆครับโอ้โห เป็นประตูครับอันตรายในกรอบเขตโทษจริงๆครับโอ้แล้วก็เป็นใคร อานัสดุลยาเสรีครับโอ้โหประตูเลยส้นสูงเออเจ้าพ่อลูกนิ่งจริงๆครับคนนี้ โก โกโกโกใช่ยังได้อยู่ครับโอ้โหนี่เกือบไป อืมแล้วขึ้นมามันโซเอามันโซมาเองมันโซขอเองขอเองมันโซขอเองโอ้โหไหลมาที่ปีบาลโอ้โห ในช่วงนี้ อืมแต่ก็มาดูกันครับกรรมการไม่ทันเลยครับป่านโนวิทยาหมดเวลาการแข่งขันครับนรายูไนเต็ดเอาชนะไปแบบท่วมท้นครับอ่าประตูต่อศูนย์ครับผมก็เข้าถือว่าเป็นนัด แรกที่ชนะแบบ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า